โอ้โหเปิดเกมเดือดใส่กันเลยครับตอนนี้วงในครับ ทั้งลมฝนทั้งขอมนารี เข้าไปวางแข้งขวาไม่โดนโอ้โหแข้งซ้ายหน้ามาครับ
แม่ดูยังตื่นกันอยู่ครับ ออนแอร์ช่อง8ไปทั่วโลก
โอ้โห
ตั้งหลักตั้งลำดีๆครับ
เดินเข้าหาโอ้โหต่อยซ้ายเข้าหน้าครับขอมนารี แม่ทางด้านลมฝนก็ยังสู้ครับ รวบ แม่แต่ว่าลมหายใจยังแม่สบายๆอยู่ครับทางด้านของลมฝนเจอหมัดหน้าหงายอีก โอ้โหต้องบอกว่าฟัดไม่ปล่อยจริงๆครับ
ครับไม่อยากแพ้ครับบนเวที
เดินเข้าหาบ้างครับทางด้านของลมฝนครับ เตะซ้ายไปทีนึงแต่ว่าขอมนารีนี่ยังไม่หยุดครับเดินหน้าเข้าใส่
ล้มแล้วต้องรีบลุกขึ้นมาครับเพื่อการต่อสู้ยกต่อไปอ้าวครับ โอ้โหรัวๆครับคนหนึ่งกำปั้นคนหนึ่งเข่า
แม่ใช้แรงเยอะเลยครับยิง 1-2 เข้าหน้าโอ้โหต่อยลำตัวครับชุดนี้สวยครับขอมนารี
โอ้โหทั้งพี่สาวทั้งคุณแม่นี่ ไม่ครับสายนำไปก่อน โอ้ยฟัดไปแต่ก็มีความสุขครับเห็นลูกหลานอย่างนี้ครับนี่ครับ มันต้องอย่างนี้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยอารมณ์ให้ได้อย่าตื่นเต้นนี่ครับนี่ครับแล้วทำได้ตามแผนนะครับ
โอ้โห
ขณะที่ลมฝนนั้นเดินลุยอย่างเดียวครับแม่จะคว้าคอตีเข่าครับ
จะจับได้ตีได้นี่ต้องลงทุนเลยครับนี่เจอถีบไปอีก ขวาคอมาทำอะไรได้ไหม โอ้โหเข้าไปใกล้ๆครับทางด้านของขอมนารี
ที ซ้ายหน้านี่ก็แทกหน้าแงนหน้าหงายครับแล้ววงในจับบิดนะครับ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะครับขอมนารีครับใช้หมัดสกัดแข้งซ้ายมาแล้วครับโอ้โหบัตร 1-2 ต่อยเข้าลำตัว
โอ้โหดูครับมีซ้ายคอยกวนไว้ตลอดนะครับ
เตะได้ไหม ต่อยหมัดซ้ายครับเต็มหน้าตามด้วยแข้งซ้าย พยายามจะกอดนะครับทางด้านของลมฝนครับกอดไม่ได้ก็ต้อง
Corner.